นักกีฬาแฮนด์บอลบีชหญิงในชุดสู้ศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือฮานอยเกมส์ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนเข้ารับการตรวจ เอ ที เค เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และรายงานตัวต่อนายสุภกิจจันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยให้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี โดยชุดสู้ศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือฮานอยเกม มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนคืออาจารย์แวน วรรณพันธ์ ครูชำนาญการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ผู้เคยพาทีมแฮนด์บอลชายหาดหญิง ไปแข่งขันในหลายรายการทั้งในประเทศระดับเอเชีย และระดับโลก ได้แก่อันดับหนึ่ง กีฬาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ณ จังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กีฬานักเรียนนักศึกษา ที่จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันดับ สิบสี่ รายการชิงแชมป์โลกครั้งที่ เก้า ที่ประเทศรัสเซีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันดับหนึ่ง รายการชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สี่ ที่หาดพัทยาประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันดับ หก รายการเยาวชนหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ หนึ่ง ที่ประเทศมอริเชียสเป็นต้นสำหรับกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเป็นเจ้าภาพเดิมกำหนดไว้ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิดระบาด จึงเลื่อนการจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่จะยังใช้ชื่อเดิมในการจัดการแข่งขันคือฮานอย สองพันยี่สิบเอ็ด มี สี่สิบ ชนิดกีฬาและกีฬาแฮนด์บอล มีชิง สี่ เหรียญทอง โดยแบ่งเป็นแฮนด์บอลชาย แฮนด์บอลหญิง แฮนด์บอลบีชชาย และแฮนด์บอลบีชหญิง ทางด้านนายสุภกิจจันตรี ผู้จัดการทีมแฮนด์บอลบีชหญิงทีมชาติไทยกล่าวว่า ถือเป็นโอกาสดีที่ทางสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย ได้ไว้วางใจ ซึ่งทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีถือว่ามีความพร้อมในทุกด้านที่จะช่วยดูแลนักกีฬาเหล่านี้ให้มีความพร้อม ซึ่งปกติทางการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติจะต้องมีการเก็บตัวนาน หกถึงแปด เดือน แต่เรามีเวลาแค่ประมาณ สี่ เดือน โดยในช่วงแรกจะเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย เรียกความฟิตกลับคืนมาให้กับนักกีฬาทุกคนซึ่งจะระดมบุคลากรภายในโรงเรียนกีฬาอุบลมาช่วยกัน และจากนั้นจึงจะเข้าสู่การฝึกซ้อมเฉพาะทางด้านแท็กติกของกีฬาแฮนด์บอลชายหาด ควบคู่กันไป ซึ่งเวลาที่มีอยู่นั้นน่าจะเพียงพอ และนอกจากการเก็บตัวฝึกซ้อมที่อุบลราชธานีแล้วจะมีการออกไปเก็บประสบการณ์อุ่นเครื่องตามพื้นที่ต่างๆในประเทศตามความเหมาะสมกับสถานการณ์โควิดโดยจะมีการคัดตัว สอง รอบคือช่วงปลายเดือนมกราคมจาก ยี่สิบเอ็ด คนเหลือ สิบห้า คน และเดือนเมษายนจาก สิบห้า คนให้เหลือเพียง สิบ ที่ดีที่สุด ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ ในใจตนนั้นคาดหวังถึงเหรียญทองกับนักกีฬาประเภทนี้
ตอนนี้ในระยะเวลาที่เหลือนี่ก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ซึ่งถ้าถ้าโดยเงื่อนไขถ้าไม่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดโคโรนา แต่ก่อนกติกาเราต้องเก็บตัวในแปดเดือนถึงเก้าเดือนแต่นี้เราเหลือเวลาสี่เดือนกว่าๆแต่ถามว่า ก็พอพอได้นะครับแต่ถ้าเราจะเก็บตัวฝึกซ้อม อยู่ที่นี่อย่างเดียวนี่เราก็จะได้แต่ของทักษะกับเรื่องของความแข็งแรงแต่เราจะไม่ได้ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นทางสมาคมโดยท่าน นายกสมาคมท่าน สมบัตินี่ก็พยายามมองดูว่าเรานั้นจะสามารถไปลงทีมหรือไปฝึกซ้อมประสบการณ์กับประเทศไหนได้บ้างที่ที่ที่อยู่ในอาเซียนหรือไม่อยู่ในอาเซียนนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ที่ว่าเราจะไปตรงไหนที่สามารถมีคู่ซ้อมและมี มีทีมที่จะให้เราลงประลองทีมได้ครับคือตอนนี้ถ้าถ้าดูในอาเซียนนะครับถ้าเท่าที่ดูนะครับคือผมไม่ได้มีโอกาสไปไปไปร่วมทำทีม ในการแข่งขันเอเชียนบีชเกมที่เมืองดานังประเทศอของ เวียดนามนะครับนี้ก็ เราได้ที่สองก็ก็ น่าน่าจะได้ที่สองหรือที่สามนี่แหละก็แพ้แพ้ ทีนี้เราดูก็ต้องเอาจุดอ่อนนั้นมาสเกลต้องกลับไปดูเทป การแข่งขันในแมตช์นั้นดูด้วยเราก็จะดูว่าเราจะต้อง ปรับปรุงพัฒนาอะไรแต่ตอนนี้ ในอาเซียนนี่มันมันมันไม่มีจีนไม่มีไต้หวัน ไม่มี ญี่ปุ่นไม่มีอะไรเรามีแต่อาเซียน ถ้าถ้าอย่างตอนนี้ก็เราก็คาดหวังว่าทีนี้ถ้าเราซ้อมดีๆเบียดดีๆเราก็น่าจะได้เหรียญทองนะครับก็ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะพลาดนะครับถ้าดู นักกีฬาตอนนี้ตอนนี้นักกีฬา บางคนนี่ก็มีประสบการณ์เคยเข้าร่วมการแข่งขันมาแล้วหลายหลายแมตช์ ก็จะใช้ประสบการณ์แล้วก็เราดูจากการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย เมื่อโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนี่เป็นเจ้าภาพเมื่อที่ผ่านมาตอนเดือนธันวานั้น ก็ดูแล้วเด็กเด็กใหม่ๆที่ ก้าวขึ้นมาก็มีทักษะมีความสามารถสูงพอสมควรครับก็ตอนนี้นะครับพี่น้องชาวไทยครับกีฬาแฮนด์บอลก็เป็นชนิดกีฬาแฮนด์บอลชายหาดนี่เป็นชนิดกีฬาหนึ่งที่ที่ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสได้เข้ามาทำทีมนะครับแต่ก่อนผมก็เคยเล่นแต่กีฬาตะกร้อนะครับเป็นโค้ชตะกร้อทีมชาติ เคยทำทีมชาติตะกร้อมาแล้วก็เป็นกีฬาที่สนุกกีฬาหนึ่งโอกาสการแพ้ชนะดูจาก การแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีประชาชนผู้ดูในโซนที่มาดูแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็มีความเร้าใจ เป็นเป็นกีฬาที่น่าติดตามที่น่าจะพัฒนาซึ่งนักกีฬาเราก็น่าจะมีโอกาสในระดับเอเชียนเกมและระดับโอลิมปิกต่อไปเพราะกีฬาแฮนด์บอลนี่เป็นกีฬาที่ ที่มีบรรจุกันของแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะครับถ้าถ้าเราพัฒนานักกีฬาของเราแล้วก็มีประสบการณ์มี มีสถานที่ฝึกซ้อมมีอะไรดีๆก็น่าจะส่งผลที่จะทำเหรียญให้ประเทศชาติในระดับเอเชียนเกมหรือ โอลิมปิกได้ครับ